สวัสดีครับ สิงห์เฒ่าไทย มื้อนี้แฮปปี้รักขามโค้งกะ สาวลาววัยทีนมาเลี้ยงหมูกระทะผมเลยครับ ไปดึงมาจากตรงหน้าเกี่ยวเขาละหลังจากผมแจกเครื่องแจกของมาจากอาจากอาสาพร หลังจากไปกับทีมงานสิงห์เฒ่าไทยไปแจกโทรศัพท์ให้น้องลี่ครับ อ่าน้องน้อง น้องแหวน ก็มาเจอน้อง อ่าหน้ากับ น้องแก้ว มาเกี่ยวเขาซอยเนี่ย ลุงว่าอย่างนี้แหละ ลุงเฮฟวี่ก็เลยมาเกี่ยวเขาซอยหลาน น้องหน้าสบายดีผู้เฒ่าไทยเออน้องหน้านี่อายุสิบหกเลยครับ น้องแก้วนี่ก็รู้จักกันดีอายุสิบเจ็ด น้องหน้านี่ไม่เคยเห็นหรอกครับไม่เคยเปิดใจไม่เคยไปใส่อยู่แต่ในเฮือน รักนวลสงวนตัว สิงห์เฒ่าไทยคนใดสนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาเดี๋ยวให้ฟรีถ่ายคลิป ขอเวลากินหมูกระทะก่อน บ่เข้าใจเป็นหยังสิงห์เฒ่าไทยจึงโดน สาวลาวเทลงโขง แฮปปี้คือมีแต่สาวลาวหุ่มหอมแต่ว่า <laughs> มาเรียนวิชานำเลยครับเด้อ ผมมี หวานดีเด้อ <laughs> นี่แหละครับ หมูกระทะสปปลาวเป็นแนวนี้เด้อครับน้ำจิ้มปรุงไว้เองเป็นตาแซ่บ แต่ว่าเนื้อนี่เขาสั่งกิโลเลยครับ ร่วมเบิดร่วมเบิดบัวแก้วสั่งกิโล บ่น่า ร่วมเบิดเลย
แม่น
สั่งกิโลร่วมเบิดเลยครับกิโลเท่าไหร่
กิโลละเช้าเช้าพัน
กิโลเช้าพันกีบนะครับ แต่ว่าอยู่ไทยเฮาเขาเหมาเป็นหัวเด้ อยู่ไทยเฮาเขาเหมาเป็นหัวนะครับ แต่ว่าอยู่อยู่ลาวเนี่ยก็เหมาแบบว่า มันจ่อก็เลยถ่ายคลิปเห็นหัวเห็นหางนะครับเด้อเออเห็นหัวเห็นเสื้อผ้าเห็นมือนะครับเด้อ ขอตรวจ เอฟ ซี หลายๆครับถ้าว่าผู้สุภาพ อันนี้ผมเป็นสาวเปิดใจเด้อครับนี่น้องหน้าเป็นสาวเปิดใจเด้อ คือว่าสิงห์เฒ่าไทย มีแต่โดนเทลงโขงก็เลยอยาก ให้สิงห์เฒ่าไทยลองคุยเบิ่งครับนะ อันนี้ออกตัวไว้ก่อนนะครับ บ่เป็นช่องหาคู่เด้อครับ คุณ ได้เฟซได้ไลน์ไปแล้วกีบได้ก็ติดกีบติดก็บ่ได้นะครับนะ แล้วแต่ที่มีปัญญานะครับ ผมบ่เป็นช่องหาคู่คือว่า อยากให้กำลังอยากให้กำลังใจสิงห์เฒ่าไทย ให้ได้เมียสาวซ้ำน้อยนะครับสำหรับคนมัก บรรยากาศสปปลาวมักอยู่สปปลาวนะครับนะ หนูลายบ่แก้วอยู่เฮือนอยู่อยู่ตรงหน้าแม่กินไปสมัคร หนูตรงหน้าน้องแก้วหลายเลยครับ เสกกวางว่าสิเอาบ่วง ดาวเรื่องว่าสิเอาบ่วงมาใส่หนู ก็แล้วสาดเลยครับ ว่าสิเอาแห้วมาใส่หนูนะ บ่เห็นเลย ว่าสิมาเกี่ยวเขาซอยสาวลาวไปเงียบ ปล่อยผมมาคนเดียว เนี่ยครับห่านหมูกระทะ ใหญ่เติบอยู่ครับบรรยากาศดีนะครับ แคมทาง แคมทางครับ ห่านหมูกระทะ ห่านพ่อใจ พ่อใจอีหยัง อ่านภาษาลาวบ่ออก พ่อ
พอใจสิบแปดโล
ห่านพ่อใจ จาดโลนะครับ อ่าขีดละสองสองหมื่นกีบ เป็นเงินไทยเท่าไรไม่ทราบเลยครับนะ
ยี่สิบบาท
ขีดละยี่สิบ โอ้พอกินอยู่ กินไหม นี่ละ ซีมเบิ้งกินซาซ่า ใจเย็นๆกินแล้วผมก็ดี พาน้องเขาไปส่งอยู่บ้านโนนมะแง้วนะครับผมก็ดีนอนอยู่โรงแรมสมสนิท มื้ออื่นที่ไป เกี่ยวเขานะครับบ่ไม่เกี่ยวดอกจ้างคนเกี่ยวผมนั่งขาขึ้นทางกินผัดเผ็ดปลาไหลกินผัดเผ็ดกบ กินลาบเป็ด นะครับผมมักกินนะครับนะมา กินปิ้งแบ่ปิ้งงัว สิงเถาไทยโคราชกับตุกๆก็ไปกินปิ้งแบ่กับปิ้งงัว กับงัวหันดูสวรรค์เขตนะครับตอนนี้ ไม่ได้ฟาดด่ากับหมูจัก นะครับ นี่ครับผมก็มีแตะขี่โม่ว่าจะกินอยู่ครับให้น้องก็กินก่อนผมต่อให้นะครับนะเพราะว่าผม คนกินบ่หลายเพราะผู้เฒ่าแล้ว กินไปกะ กะ เนื้อกะบ่ เจริญเติบโตนะครับเพราะว่ามันเบิดยุคแล้วมีแต่ที่เหี่ยวไปหนานะครับเนาะ แต่ว่าพวกเจ้าสาวรุ่นลูกนี่ก็ น้องแก้วก็สิบเจ็ดปี น้องหน้าคนสวยก็สิบหกปีอยู่แต่เฮือนในบ้านนะครับบ่ไปใส่น้องหน้า ก็เคยไปกรุงเทพกับคุณพ่อคุณแม่ไปเลี้ยงรุ่นน้องของน้องหน้านะครับตอนอายุสิบสี่ปี ไปอยู่นนทบุรีบ่แม่นกรุงเทพหรอกนนทบุรี นี่ครับหมูกระทะเซโน่นี่ครับเนี่ย หลังจากผมมาจากอาจพร เอาโทรศัพท์ของนายตำรวจ ท่านหนึ่งที่สนิทสนมกับผมเนี่ยครับท่านเป็นคนดีได้เมียเล่าว ท่านก็เลย ซอยคนลาวนะครับเพราะว่าเห็น เห็นพื้นของ วิถีชีวิตของคนลาวครับอยากซอยนะครับนะ เขาบ่เป็นสับบ่เป็นสายบุญแต่ว่าเขาสายกินสายท่องเที่ยวนะครับ ไปเจอก็แจกบ่เจอก็บ่แจก ไปเจอก็จีบบ่เจอก็บ่จีบ อ่า นี่แหละครับ เฟซไล่เอาท้ายคลิป นะครับเฟซลูกแก้วก็รู้ไว้แล้วล่ะน้องแก้วพิมพ์ภาษาลาวนะครับน้องหน้าเฟซที่ว่าจะไหน
โอ้
ฮะ
เดี๋ยวจะเอาให้
เดี๋ยวให้นะครับถ่ายคลิปนะครับเนาะ อากิน อ่ากินกันไป โอ้ มันสุกบ่ล่ะแก้วบ่แม่นกินดิบเป็นเป็นปอบด้วยเว้ย นี่นะครับ หมูกระทะ บ้านเพิ่นมีแนวปลูกแบบนี้ครับมีน้ำตาลมีน้ำปลานะครับ นี่แหละครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ น่ากินนะครับ นี่ครับแนวปรุง นี่ครับ บ่ฮู้ว่ามีเนื้อปลา มีเนื้อ มีเนื้องัวเนื้อหมูมี มีสามสิบกีบ คือว่าปลาขี้ริ้วนั่นแหละครับมีกุ้ง มีตับ นะครับนะตอนนี้ ร้านเฮามาแหกหมาให้เพิ่นครับเป็นโต๊ะแรกเลยนะครับนะ เพราะว่าน้องเขาก็เกี่ยวเขาไว้ตั้งแล้ว ผมก็แวะไปหา นะครับแวะไปเล่นไปเที่ยวมันทางผ่านนะครับ ทางผ่านก็เลยมา มาสัมภาษณ์น้องหน้า เถื่อมีสิงห์เฒ่าไทยโอนเงินให้ ไอ้ ซื้อโทรศัพท์เอ้ยซื้อไอ้ บัตรเติมโทรศัพท์จัก สิบพันกีบ สิบพันกีบกับสิบบาทครับ บ่หลาย นี่มันเป็นช่องเปิดใจนะครับนี่สัมภาษณ์สิงห์เฒ่าไทยหัวใจละลายสิงห์เฒ่าไทย ที่เดินเทลงโขงก็ทักทายมากครับเพื่อเป็นคู่ชีวิต ดูแลน้องเขาได้น้องเขาก็ อาจจะ แต่งดองนำนะครับนะ เพราะว่า สาวลาวกับหนุ่มไทยของคู่กัน คือว่าถ่ายภาพบ่เต็มนะครับเพราะมันไกลนะครับเนาะผมก็จะ ยืนถ่ายนะครับเพราะเป็นช่องสมัครเล่น มาเล่นมาเที่ยวก็ ถ่ายคลิปเล่นๆแม่น้ำนะครับเนาะ เพราะว่าม่วนๆผมบ่เข้าใจสิงห์เฒ่าไทยโดนเทลงโขงนะครับ ผมอยากย้ำอยู่ เฮฟวี่คือบ่โดนเทลงโขงนะ ไปใส่สาวลาวคือต้อนรับดีแท้นะครับอยากกินต้มเป็ดก็ได้กิน อยากกินลาบงัวก็ได้กินอยากกินปิ้งแม่ก็ได้กิน อยากกินแกงหน่อไม้แห้งได้กินครับ อ่ากินแกงบะหอยก็มีนะครับเนาะ กินกิโลกับไปขุดไม่กินกับปูกับอึด ผัดเผ็ดปลาดุกผัดเผ็ดปลาไหลนะครับเนาะ นี่ก็ มื้ออื่นไปเกี่ยวเขาไปหาไส้หนู นะครับสิงห์เฒ่าไทยผู้ใดหาอยู่หากินเป็นหากินหมานก็ เชิญมานะครับนะ ปลายฝนต้นหนาว เขา ไม่ปลามันนี่หนูหลายเลยครับ เพราะว่าบ้านเพิ่นบ่มี บ่มีพิษ นะครับเนาะ อ่าสิจบคลิปแล้วโชว์เฟซ ดูน้องหน้า เพื่อมีสิงห์เฒ่าไทยสนใจน้องหน้าอายุสิบหกปีนะครับเนาะ อ่าโชว์เฟซตามสัญญาเลยครับถ่ายคลิป โชว์เฟซ ถ่ายคลิป โสดเบิดได้ครับเดี๋ยวเฮฟวี่บอก อ่านี่ครับ เฟซน้องหน้านะครับนะ เฟซน้องนา โอเค เฟซน้องแก้วก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับบ่ต้องขอ รู้กันอยู่แล้ว อ่า ขอจบคลิปประมาณนี้นะครับ ผมขอกินนะครับคลิปนี้นะครับนะขอกินก่อน